มีคำถาม ถามเข้ามาว่า ใน 31 ภูมิ มีภูมิไหนบ้างไม่สามารถทำมรรคผลให้เกิดได้เลย ครับ ตอบภูมิที่ไม่สามารถทำมรรคผลนิพพานให้เกิดได้เลย ก็มีอบายภูมิ 4 มีนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เพราะสัตว์เหล่านี้ภูมิเหล่านี้ปฏิสนธิด้วยอเหตุกะอกุศลวิบาก ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีคุณภาพชีวิตต่ำที่สุดแล้ว เพราะเกิดด้วยอกุศล ไม่สามารถจะทำฌานอภิญญามรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นเลยในชาตินั้น แต่ส่วนภพภูมิที่อยู่ในสุคติภูมิก็มีภูมิบางภูมิไม่สามารถทำมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นได้เลย เช่นภูมิมนุษย์ที่เป็นบุคคลที่ปฏิสนธิด้วยอเหตุกะกุศลวิบาก ซึ่งปฏิสนธิโดยจิตคืออุเบกขาสันติรณจิตนะ เพราะคุณภาพชีวิตของสัตว์เหล่านี้ต่ำ สองก็คือบุคคลผู้ปฏิสนธิด้วยทวิเหตุกะนะ ไม่มีปัญญาประกอบรวมด้วยในขณะที่ปฏิสนธิ มีเหตุแค่สองเหตุคือ อโลภะ อโทสะ แต่ไม่มีอโมหะเกิดรวมด้วยในปฏิสนธิจิต ก็ไม่สามารถทำฌานให้เกิดขึ้น ไม่สามารถทำมรรคผลให้เกิดขึ้นเลย แต่เมื่อเจริญฌานก็สามารถได้อุปจารสมาธิ เมื่อเจริญวิปัสสนาก็ได้แค่ญาณที่ 4 เท่านั้น ท่านี้คือบุคคลที่ไม่สามารถทำมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นเลยในสุคติภูมิ แต่ส่วนอีกสุคติภูมิก็ยังมีอีก คือในรูปพรหม คืออสัญญีสัตตพรหมเนี่ยก็ไม่สามารถทำมรรคผลให้เกิดขึ้นเหมือนกัน เพราะปฏิสนธิด้วยกรรมสรูป สัตว์ในภูมินี้ไม่มีนามมีแต่รูปนะ คือไม่มีจิตใจนั่นเอง ก็เลยไม่สามารถที่จะเจริญกรรมฐาน ไม่สามารถจะเจริญกุศล เพราะการที่เราจะเจริญกุศลต้องอาศัยจิตนะ แต่ในภูมินี้ไม่มีจิต ก็เลยไม่สามารถนะทำมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นได้เลย แต่ส่วนอีกภูมิหนึ่งคืออรูปภูมิ 4เนี่ยไม่สามารถทำโสดาปัตติมรรคให้เกิดขึ้นนะอย่างเดียวนะ เพราะมีแต่นามไม่มีรูป เพราะการที่บุคคลใดจะบรรลุนะถึงโสดาปัตติมรรคต้องอาศัยนามและรูปนะเป็นกรรมฐานนะ คือต้องแยกรูปและนามก่อน ฉะนั้นเมื่อบรรลุในภูมิมนุษย์นะเป็นโสดาบันนะก็ตายไปเกิดในอรูปภูมิ ก็สามารถทำมรรคที่สูงสูงขึ้นไป เช่นสกทาคามีมรรค อนาคามีมรรคจนถึงอรหัตตมรรคได้ แต่ที่เว้นก็คือโสดาปัตติมรรคไม่สามารถทำให้เกิดขึ้น